สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมซ่อนแอบ ไหมครับ นี่ นี่นะ เตรียมดาบ วันนี้เราจะมาสู้กัน มันไม่ใช่ทางนั้น
ทางไหน
นี่ เออ นั่นแหละ นี่ หมายถึงขวานด้วยใช่ไหม ขวาน แล้วก็พายแอปเปิล
พายแอปเปิลคืออะไร
แอปเปิล
พายแอปเปิล
แอปเปิล แตงโมก็เอา แครอทก็เอา
พายแอปเปิลเนี่ยคือบักนัด บ่แม่นบ่
ไม่ใช่ หมายถึงของเต็มแล้ว
บานาน่า
บานาน่า
คืออะไร กล้วย แมงโก้
ตอนไหนนะมันเหมือนกัน
ไป หนึ่ง สอง สาม
ไปไหน
ไปแบบมีชีวิตไงล่ะ
อะไร
อะไร อะไร อะไร
เราทำไมไม่เรียนภาษาฝรั่ง ภาษาอังกฤษอยู่นี่
ไม่ เดี๋ยวรอเราด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไป
ไอ้แก่อยู่ไหนล่ะ
ไอ้แก่ฉันอยู่นี่ อยู่หลัง เดี๋ยว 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 มา มา
คือค้อนล้มเลยแม่นบ่
มา มา มา
อย่าพึ่งเด้อ อาหารเอื้อยไปไสเบิด
บ่รู้เด้ บ่รู้เด้
เอามา
เอาเนี่ย อาหารแบบนี้น่ะ น่ะ
นี่อีหยังของเอื้อย
ของภูผา
ส่งมา
ภูผาเป็นคน
นี่ เอาไปให้เอื้อย เพราะซั่นเอื้อยเอาอีหลีเด้
วงที่เราไปเอา
เดี๋ยวเอาแอปเปิลทองให้เต็มๆ
อย่ามาบอกเอาแล้ว
เบลเบล
จักเล่นอีหยัง
ก็มีแครอทไม่ของหลายอย่างเขาบอก
เล่นเกมยากกว่านี้บ่มีบ่
บ่มี มีแต่เกม
เกมหูดา
มาสิ บ่มี
แม่นบ่
บ่มี อะไรเนี่ย เกมไม่ได้เนี่ยเป็นแบบนี้ ไป
อุ้ย
ผู้หาได้เอาที่นอนมาบ่
บ่เลย
ว้ายบ่ให้เด้อ
อืม
ห่วย
อืม
ห่วย
เอาไม่แครอท
ห่วย เอาบ่ ไปหาทุบหินก่อน
ทุบหินก่อน
เพื่อจะได้เวลแล้ว
เดี๋ยวหาปรับแบบบ่มีชีวิต
ออกไปโลด เขาจะสร้างบ้าน
เอ้า มันมีหยังเลยบัดนี้
เออ จะไปหาเวล
เอ๊ะ เจอโคแล้วเว้ย บ่ให้เบิ่งดอก เขาจะ
เพื่อเห็นก่อนผู้หาอีก
ไม่เห็นก่อน เดี๋ยวจะทุบให้โคหาย บ่ให้ฟ้าเฮ็ด เดี๋ยวจะทุบให้โคหาย
อุ้ย ทางนี้มีเต็ม มีฮอด อุ้ย มีถ่านนำ
ใส่ถ่านเยอะแยะ
บ่ให้ยืม
บ่ให้ ไม่ให้ยืมเหรอ
บักบ้า
กินหายใจเว้ย เอ้ย ได้มาแล้ว
ทอดเอื้อยอยู่ใส เอามา
บ่ให้จะแหละ
บ่ให้ยืมนำดอก
ไปสติ๊กก่อน
เห็นหยังเลยก็บ่ให้ยืมนำ
บ่ ว่าจะไปเอาที่แบบ
บ้านนี่ก็บ่ให้อยู่นำ
ว่าจะไปอยู่บ้านนี้ ว่าก็ไปลักของมันอยู่ ว่าจะไปลักของฝาก
ไปเลย ไปมาแม่ มาแม่
บ่ แอบ
มาซะแม่ มาลักของ เอ้ย ปรับโหมดนี้กัน
บ่
แป๊บนึง ปรับให้มันกระโดดขึ้นได้ นี่ แบบต้องกระโดด
เตะ เตะ แหว่ บ่แม่น เบิ่ง
นี่กระโดดขึ้นเอง นี่เบิ่ง น่ะ แล้วแต่
เอ้ย เอาบ่เกินวะ เอากระโดดขึ้นอย่างเดียว ว้าย กระโดดขึ้นก็ปวดมือแล้ว
ว้าย เจ้าของ
เดี๋ยวต้อง
บ่ปรับอันนั้นนี่ล่ะ
ปรับไปหยัง ปรับไปหยัง
ปรับอันนี้
เอาใส่มือนะ ขึ้นกันนะ เออ นั่นสินะ ได้กระโดดสูง <laughs> เราได้แล้ว เราตัดต้นไม้ได้แล้ว มันสี่ท่อนเอง ติ๊กมา
บ่ต้องมาอยู่นำเลยเด้อ
บ่จะอยู่
ไปหาตัดไม้ติล่ะ
เอากระตัดแล้วเด้ ตัดไม้มาห้าท่อนแล้ว
โอ้ เต็มเลย
เบิ่งเนี่ยไม้ได้เยอะเลย
มีทอดบ่เอ่ย ยืมเนี่ย
บ่มีเลย ตอนนี้กำลังคาบทอด เธอกำลังคาบทอดอยู่
เอามายืมหน่อยเด้อ
โอเค ยืมแล้วให้ผู้หาใช้ นี่ผู้หาได้ทอดมาสี่อันเด้ เอาบ่ กับผู้หาบ่
เอามา
ก็รีบขึ้นมาทีละ เดี๋ยวจะให้
เอ้ย เอาตัวนี้ก่อน
ป้า ป้า อันนั้นเด้อ เดี๋ยวผู้หาไปเอาอันนั้นนี่
มา
นี่มันเป็นเซียน
ผู้หาบ่ต้องใส่ดอก
อ่ะ เอาไป โอเค เดี๋ยวพาไปหาขุดนั่นก่อน
ผู้หาไปขุดไม้ ผู้หาบ่ต้องใส่ก็ได้ โอเคบ่
โอเค เดี๋ยว
เดี๋ยวสิหาถ่าน
เดี๋ยวพา เอ้า พาก็มีถ่านอยู่แล้ว มีถ่านอยู่หนึ่งบล็อก อยู่มีสี่บล็อก
เดี๋ยวจะหาถ่านให้เยอะ
ๆ มันจะหาถ่านให้เยอะๆ เหมือนกัน
ผู้หาหาบ่ได้ ผู้หาต้องไปตัดไม้เพราะว่าบ้านเราต้องการไม้
บ่ บ้านเราก็ต้องการไม้เหมือนกัน
ไผว่าอยู่นำกัน บ่ปลูกผักให้กินแล้ว
เออ ก็ไหนว่าอยู่นำกันก็อยู่ก็ได้ ว่ามีไม้เยอะพุ่น เจ้าบ่ เอาบ่ ก็หามีไม้เยอะเลย หามีไม้เยอะ จริง จริง ไม่โหลด
ไปตัดไม้มาหลายๆ ที่สุดที่เฮ็ดได้
อุ้ย ขโมยวิธีตัดไม้เลยจ้า นี่กำลังตัดเนี่ย โอเค ตอนนี้พี่ผม ไหน
บ่ต้องใส่แล้ว
ฮะ
ไม่ได้เวล 2
ว่าเลเวล 3 บ่ได้เลเวลหยังเลย เออ โคตรเท่ ทำไมบ่ได้เลเวลแพ้ เห็นบ่ บ่แม่น ผู้ใดได้เลเวลแพ้ ผู้ใดบ่ได้เลเวลชนะ ผู้ใดบ่ได้เลเวลชนะ
เลเวลหลายๆ น่ะ มันจะ คันงู คันซอมบี้หรือหยังตี มันจะบ่เป็นหยังเลย
เอา ว่าอยากได้อะ
ห่วย บ่ต้องเอาก็ได้ดอก มันบ่ตีดอก
บ่ ว่าจะฆ่ามัน
อุ้ยหิวแล้ว
เออ เขาหิวเด้ มาเจ้ากับ
เอ้ย ปรับอีหยังเนี่ย คือหิวไว
ผู้ผาบ่รู้เด้ ของผาบ่หิวไวดอก ผู้ผาบ่ได้ปรับหยัง
เอามายืมกินแหน่
เอาเนื้อ
โอ้ย มีเนื้ออยู่
เออ
บ่มี
เอามากับผู้ผามา มา เอามา มา เร็ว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 
อยู่ไสล่ะ
อยู่ตรงนี้เนี่ย อยู่กับไม้เนี่ย ต้นไม้อะ
ต้นหม่องใด
ต้นนี้ ตัวสีเป็น
บ่เห็นเลย
ต้นท่อนสีขาวอะ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เห็นชื่อเหรอ หัวกำลังตัดต้นไม้อยู่แม่นบ่
นี่เด้ เห็นแนวคาบแล้ว
นั่นแหละ ผาวางตรงนั้นแหละ ก็รีบมา มาหา
มาแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยวผาตัดต้นไม้ก่อน เอาใส่ อ่ะ แอปเปิ้ล เอาเบอร์แอปเปิ้ลแดงเลย
เอาเนื้อมาโลด
เนื้อหมูอะ
เอามาอันเดียวเด้อ
อันเดียวบ่ได้ เอาไปเบิดเลย
เออ เอาเนื้อมาเด้อซื่อ อันเดียว เออ เอาเนื้อนี่ก็พอ มันหิวอะ
ก็รีบกินดิล่ะ
โอ้ย เอ้ยลืม
อิหยัง
ให้อาหารมันลดสุดก่อน โอ้ย เอ้ยลืม
มึงเราบ่ขับรถไวเลย เออ บ่ได้ปรับแบบอิหยังวะ
โอ้ย
ขอโทษ ขอโทษ เมื่อกี้เซิร์ฟมันค้างแล้วก็ตีมัน
ห่วย ห่วย
โอ้ย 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 มีอาหารเด้อเลย ข่อยบ่มีหยังเลย นี่ โอ้ย ใหม่ๆ ไม่เยอะแล้วนะ ฟ้าแล้วเขาจะขึ้นไปจังไดอะ
อิหยัง
ขึ้นไปนู่นจังไดอะ
ไปตัดไม้
ก็ตัดเรียบ